สำหรับใครหลายๆคนที่คิดว่าเครื่องปักคอมพิวเตอร์นั้นใช้งานยาก ซับซ้อน อยากให้ลองเปิดใจกับเครื่องปักญี่ปุ่น Happy HCH 1 หัว 7 เข็ม ที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเครื่องนี้กันดูค่ะ เครื่องปักกึ่งอุตสาหกรรม Happy HCH 1 หัว 7 เข็ม กินไฟน้อย มีขนาดกระทัดรัด เคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถเรียกลายปักเข้าตัวเครื่องได้ด้วย USB พร้อมตั้งสีของลายปักได้ที่หน้าจอของเครื่องปัก ด้วยหน้าจอแสดงผลที่ชัดเจน ทำให้ตั้งสีลายปักได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ เครื่องปัก Happy HCH 1 หัว 7 เข็ม ไม่เพียงเรียกลายปักเข้าตัวเครื่องได้ด้วย USB เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ตัวเครื่องยังสามารถเรียกลายปักผ่านสายแลน พร้อมตั้งสีอัตโนมัติได้ที่ตัวโปรแกรม ทำให้ประหยัดเวลาและสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น พื้นที่ปักสูงสุดของเครื่องปัก Happy HCH จะอยู่ที่ 285 x 290 มิลลิเมตร ทำให้สามารถปักงานและรองรับงานที่มีพื้นที่ปักขนาดใหญ่ได้ ความเร็วสูงสุดของเครื่องปักจะอยู่ที่ 1,000 รอบต่อ 1 นาที พร้อมระบบตัดไหมโดยอัตโนมัติเมื่อเปลี่ยนสี ทำให้งานปักนั้นเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว สวยงาม และมีคุณภาพ ด้วยหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้ว ระบบสัมผัส มีเมนูภาษาไทยและภาษาอื่นๆ รวม 16 ภาษา ทำให้การใช้งานฟังก์ชันต่างๆของเครื่องปักเป็นไปด้วยความง่ายดาย เครื่องปัก Happy HCH 1 หัว 7 เข็ม มีความจำ 40 ล้านฝีเข็ม หรือ 999 ลายปัก มีไฟชี้ตำแหน่งแบบจุด และไฟ LED ส่องสว่าง ช่วยในการร้อยไหม ทั้งยังมีเซ็นเซอร์เตือนไหมขาด รวมถึงตัวปรับความตึงหย่อนที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน และยังมีเครื่องกอด้านล่างภายในตัวจักร ทำให้สามารถใช้งานเครื่องปักได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ เครื่องปัก Happy HCH 1 หัว 7 เข็ม ยังสามารถรองรับงานปักที่หลากหลาย ด้วยสะดึงประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สะดึงปักผ้า สะดึงปักหมวก และสะดึงปักรองเท้า ทำให้สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามที่คุณต้องการ สำหรับผู้ที่สนใจทดลองใช้งานเครื่องปัก สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.goodwork.co.th